สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ปัตตาเลี่ยน สั่งมาจาก ลาซาด้า ราคา 149 บาทนะครับ สั่งไปเมื่อ วันศุกร์ประมาณวันศุกร์ ได้วันจันทร์ ก็ถือว่าไม่ช้านะครับได้ของเดี๋ยวเรามาดูกัน อยู่โควิดนะครับต้องสั่งปัตตาเลี่ยนใช้เองนะครับ ดูสิราคาปัตตาเลี่ยนราคา 149 บาทจะเป็นยังไงเป็นปัตตาเลี่ยนไร้สายนะครับ ขนส่งเร็วมากนะครับ ที่สำคัญคือราคาถูก ยี่ห้อ วิน อะไร Vintage T9 นะครับ เห็น ใน ลาซาด้า ครับดูสวยดีมีลวดลายให้เลือกด้วย แล้วที่สำคัญคือราคาถูก ดูซิว่าจะเป็นยังไง มีสายชาร์จมาให้นะครับสาย USB นะครับ มีสาย USB มาให้1เส้น แล้วก็ ที่รองนะครับที่รองหวี ที่รองขนาดใบมีมาให้3ชิ้นนะครับ ชิ้นเล็ก แล้วก็ น้ำมัน สำหรับหยอด ใบปัตตาเลี่ยนนะครับ แป้ง ทำความสะอาดปัตตาเลี่ยน และดูครับดูปัตตาเลี่ยนราคา 149 บาท ดูเล็กกระทัดรัดน่าใช้งานดีครับ น้ำหนัก ใช้ได้ครับน้ำหนักดีครับ เห็นไหมครับ ลายสวยนะครับลายมีให้เลือกหลายลายมาก โอเค ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูกัน ว่า เสียงจะโอเคไหม นี่นะครับ ทำงานก็นิ่มดี สั่นค่อนข้างจะแรงด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะครับดูใช้ได้ดูแรงดี แต่ว่าต้องดู อนาคตต่อไปนะครับว่าจะทนทานหรือเปล่า ราคา149 บาทนะครับถูกกว่าร้านค้าทั่วไปมากเลยนะครับ ถูกกว่าในร้าน DIY ด้วย ต้องดูว่าแบตจะอึดหรือเปล่า เพราะผมเคย ใช้ในร้าน DIY ชาร์จ 1 ครั้ง 8 ชั่วโมงใช้ได้ 20-30 นาทีครับ แต่ตัวนี้ต้องมาดูกันว่าจะแบตอึดไหมแล้วก็ ความคมของใบจะคมไหมเนี่ยครับมีสวิตช์ ปิดเปิดตรงนี้นะครับ นี่ ดับตรงนี้ เปิด แล้วก็มีที่ชาร์จ แบตตรงนี้นะครับ เป็นช่องเสียบ USB นะครับสำหรับชาร์จกับ มือถือ ทั่วไปได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้า ตอนทดลองใช้ผมจะมาทำรีวิวตอนตัดผมหรือว่าโกนหนวดให้ดูนะครับว่าโอเคไหมคมไหมใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับ นะครับหลังจากที่เราได้รีวิวการสั่งซื้อเจ้าเครื่อง โกนหนวดหรือว่าตัดผมนะครับปัตตาเลี่ยนไร้สาย ยี่ห้อ Vintage T9 นะครับมา จาก ลาซาด้า นะครับ ในราคา100 กว่าบาทครับเดี๋ยวเราจะลองมารีวิวการใช้งานดูว่า มันจะโอเคไหม work ไหมน่าใช้งานไหม คมดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ แต่เรื่องความแรงที่ผมลองให้ดูก็ แรงพอสมควรนะครับตอนที่เปิดตอนที่รีวิวครั้งแรกนะครับ ไอ้เจ้า Vintage T9 ตัวนี้นะครับ เราสามารถจะเลือกลายได้หลายลายมากเลยผมเห็นลายนี้ดู สวยงามดี ลายมังกรแล้วก็ ไอ้ตัว body เนี่ยครับ วัสดุที่เป็น body ที่เราเห็นสีขาวกับสีทองเนี่ยคือเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ เป็นโลหะทั้งหมดที่ผมเห็นเป็นพลาสติกน่าจะมีเจ้าตัวนี้ ปุ่มปิดเปิด กับตัวท้าย ปัตตาเลี่ยนแล้วก็ เจ้าตัวพลาสติกที่เอาไว้สำหรับ กดใบนะครับกดใบปัตตาเลี่ยน เนี่ยครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแกนมอเตอร์ก็จะเป็น ดูเหมือนว่าวัสดุจะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับ ที่มองด้วยตาเปล่า น่าจะเป็นทองเหลือง แล้วก็ body ตัวเนี้ยเป็นโลหะนะครับผมไม่แน่ใจว่าทำจากเหล็กหล่อหรืออะไร แต่ความแรงน่าแรงมากครับที่เปิด ให้ชมนะครับ แรงสม่ำเสมอดีมากเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง ใช้งานเจ้า ปัตตาเลี่ยนไร้สาย Vintage T9 ให้ดูนะครับว่า โกนหนวดจะ เกลี้ยงไหม ลองนะครับ หนวดก็เพิ่งโกนไปนะครับมันยังยาวไม่มากแต่ก็ลองดูถ้า เอี่ยมก็แสดงว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองดูเลยนะครับ โอเคนะครับถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ โกนแบบ แทบจะไม่มีตอเลยอ่ะเป็นตอแบบสั้นๆถือว่าโอเคมากครับ เหมือนไม่ต่างจากใช้มีดโกนเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีดโกนก็จะแบบมันก็จะเรียบเนียนกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือแบบ ทิ้งตอไว้น้อยมากเลยครับสั้นมากเลยถ้าเอาไปตัดผมเด็ก อ่อนหรืออะไรเงี้ยก็จะเหมาะแต่ว่าก็จะ ค่อนข้างจะเสียงดังนิดนึงแต่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เหมือนปัตตาเลี่ยนที่ใช้ไฟฟ้านะครับ ที่ใช้ไฟฟ้าโดยตรงนะครับเป็นปัตตาเลี่ยนไร้สายก็จะนิ่มนวลกว่า นะครับเสียงก็จะเบามากกว่า ก็ ถ้าใครสนใจก็ เนี่ยผมแนะนำนะครับผมสั่งมาใช้เองนะครับสั่งมาใช้ด้วยตัวเองนะครับเนี่ยโอเค แต่ระยะยาวต้องดูความอึดของแบตอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิว ความอึดของแบตว่าเจ้า Vintage T9 เนี่ย ในราคา100กว่าบาท100ประมาณ149 บาท ไม่รวมจัดส่งนะครับ ว่าแบต จะอึดแค่ไหนใช้งานได้ ทนทานนานแค่ไหนนะครับว่าประมาณกี่นาทีผมเคยใช้รุ่นหนึ่งที่ซื้อมาจาก DIY ชาร์จ 8 ชั่วโมงใช้งานได้ประมาณแค่ 30 นาที 40 นาทีไม่เกินนี้ครับ เดี๋ยวต้องดูเจ้าเครื่องนี้ว่าจะอึดแค่ไหน ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปชาร์จให้เต็มแล้วก็เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวเพิ่มเติมครับ ขอบคุณครับ